เป็นธรรมดาที่โรงเรียนอนุบาลจะเต็มไปด้วยเสียงดังจอแจของบรรดาเด็กๆ โดยเฉพาะเวลาเลิกเรียน เด็กคนไหนที่ผู้ปกครองยังไม่มารับ ก็จะมารวมตัวกันที่สนามเด็กเล่น โดยมีครูพี่เลี้ยง 2-3 คน คอยดูแลเป็นหูเป็นตาให้ จนกว่าผู้ปกครองจะมารับกลับบ้าน แน่จริงก็จับให้ทันสิ เด็กชายรูปร่างจ้ำม่ำ เจ้าของชื่อเล่นแสนทันสมัยอย่างไอโฟน ร้องตะโกนบอกเพื่อนๆ ก่อนจะออกวิ่งหน้าตั้ง พุงพลุ้ยของเจ้าตัวกระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะการวิ่ง จนครูพี่เลี้ยงหลุดหัวเราะออกมาด้วยความเอ็นดู ออโต้ เด็กผู้ชายรูปร่างอ้วนท้วนพอๆกัน วางกระเป๋านักเรียนไว้ข้างสนาม และออกวิ่งไล่จับตามคำท้า โดยมีรถเมล์ เด็กผู้หญิงตัวเล็กที่แก่นแก้วไม่แพ้เด็กผู้ชายวิ่งตามไปติดๆ ทั้งหมดวิ่งไล่กันเป็นวงกลม พลางตะโกนยั่วอารมณ์กันอย่างสนุกสนาน ฝ่ายครูพี่เลี้ยงที่หัวเราะงอหาย ก็ขมวดคิ้วมุ่น เมื่อเห็นเด็กๆเริ่มวิ่งเร็วกันจนเกินไป ช้าหน่อยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวหกล้มนะคะ ครูพี่เลี้ยงตะโกนห้าม หล่อนพยายามปรามเด็กทั้ง3คนที่วิ่งไล่กัน แต่ดูเหมือนเด็กพวกนั้นจะไม่ให้ความร่วมมือ ซ้ำยังตะโกนแข่งกับครูพี่เลี้ยง เล่นเอาหนวกหูไปหมด ต้นข้าว เด็กหญิงผมหน้าม้า ยืนกอดอกมองเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่วิ่งไล่กันด้วยใบหน้ายุ่งๆ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั่งเล่นอยู่กับเด็กผู้หญิงอีกด้านหนึ่งของสนาม แต่เสียงเอตโรของเจ้าพวกนั้นทำให้ต้นข้าวรู้สึกรำคาญ จึงเดินมาดูใกล้ๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำท่าฮึดฮัด และกลับไปนั่งรวมกลุ่มกับเพื่อนๆคนอื่นๆที่เดิม หญิงสาววัย20 ปลายๆคนหนึ่ง ยืนมองเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่ไม่ไกลจากสนามเด็กเล่น เธอซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้และมองหาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ก่อนจะพบว่าเด็กคนนั้นกำลังนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่บริเวณม้านั่งข้างสนามเด็กเล่น วันนี้เด็กหญิงถักผมเปียทั้งสองข้างและผูกโบสีแดง คงเป็นแม่ของเจ้าตัวที่ทำให้ก่อนออกจากบ้าน นิชาดายิ้มออกมา เพราะจำได้ว่าโบสีแดงทั้งสองเส้นนั้น เธอเป็นคนซื้อมันให้เด็กหญิง เมื่อครั้งที่ได้ออกไปเดินซื้อของข้างนอกด้วยกัน แม้ตอนนี้เธอจะไม่ได้อยู่ร่วมกับเด็กหญิงแล้ว แต่ก็อดดีใจไม่ได้ที่เห็นว่าเจ้าตัวยังคงใช้ของที่เธอซื้อให้อยู่เหมือนเดิม ข่าวอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ5 ปีก่อน ทำให้ชีวิตของนิชาดาเปลี่ยนไปจากเดิม หากให้เล่าเรื่องราวสุขปนขมเรื่องนี้ คงต้องย้อนไปในสมัยที่เธอยังเรียนมหาวิทยาลัย นิชาดาได้เจอรุ่นพี่คนหนึ่ง วันนั้นเป็นวันฝนตก นักศึกษาปีหนึ่งอย่างเธอกำลังยืนรอรถเมล์อยู่หน้ามหาวิทยาลัย เธอไม่มีร่มจึงยืนห่อไหล่ พยายามทำตัวให้เล็กลีบที่สุด และเบียดเสียดกับเหล่านักศึกษาอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อให้ตัวเองได้อยู่ใต้ชายคาของป้ายรถเมล์ แต่จำนวนคนมีมากเกินกว่าที่จะยัดเยียดอยู่ภายใต้หลังคาเล็กๆได้ ไหล่ข้างซ้ายของเธอจึงยื่นพ้นชายคาออกไป และเปียกฝนตามระเบียบ นิชาดาจำได้ว่า ในตอนนั้นเธอถอนหายใจไปร่วม10 ครั้ง การยืนหลบฝนในป้ายรถเมล์โกโรโกโส บั่นทอนพลังกายในการใช้ชีวิต จนอยากจะทรุดลงนั่งด้วยความอ่อนแรง แต่เมื่อก้มมองเท้าทั้งสองข้าง และเห็นน้ำสีคล้ำเจิ่งนอง จนเกือบจะท่วมรองเท้าผ้าใบที่สวมอยู่ การลงนั่งจึงเป็นตัวเลือกที่ไม่น่าอภิรมย์นัก ขยับเข้ามาตรงนี้หน่อยก็ได้ค่ะ นิชาดาหันไปตามเสียง หญิงสาวในชุดนักศึกษาคนหนึ่งกำลังยืนกางร่มอยู่ด้านหลัง หล่อนใช้มือข้างที่ว่างแตะไหล่เธอ เป็นเชิงบอกว่าตั้งใจเรียกกันจริงๆ ไม่ใช่ว่าพูดกับเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆ ถ้าอยู่ใกล้ๆกัน ร่มคันนี้ก็น่าจะพอช่วยได้นะคะ หล่อนเสริมขึ้น นิชาดาจึงขยับถอยหลังไปโดยอัตโนมัติ ไม่ทันได้คิด และไม่ทันได้ตอบอะไรหล่อนกลับไปด้วยซ้ำ แต่เธอมั่นใจว่า ร่มคันนั้นจะสามารถช่วยกันสายฝนที่กำลังโปรยปลายได้ ในวันถัดมาที่ฝนไม่ตก นิชาดาได้เจอหญิงสาวเจ้าของร่มอีกครั้งในมหาวิทยาลัย เธอจำหล่อนได้แม่น ใบหน้าสวยใสและดวงตากลมโตคู่นั้น ทุกอย่างเจือไปด้วยความอบอุ่นและใจดี การที่ช่วยกางร่มให้เธอเมื่อวานนี้ สามารถการันตีตรงส่วนนี้ได้ พี่ชื่อเอยค่ะ ถ้าเป็นชื่อจริงที่แม่ตั้งให้คือเอริกา ไม่ใช่สิ จริงๆคุณยายตั้งให้ค่ะ เพราะแม่พี่ไม่ค่อยมีพรสวรรค์ด้านนี้ หล่อนแนะนำตัว หลังจากที่นิชาดาเลียบๆเคียงๆถาม และทราบข้อมูลเพิ่มเติมจากปากของเจ้าตัวอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือเอริกา อายุมากกว่าเธอ2 ปี และเรียนอยู่ต่างคณะ นั่นแปลว่าการพบเจอกันระหว่างเธอและหล่อน คงเป็นไปได้ยากพอสมควร แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเลย นิชาดาได้เจอรุ่นพี่คนนี้อีกหลายครั้ง เธอเคยแอบมองหล่อนจากมุมหนึ่งของร้านกาแฟหน้ามหาวิทยาลัย หรือบางครั้งก็แอบมองขณะที่หล่อนยืนรอรถเมล์เพื่อกลับบ้าน เหมือนเป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่วันที่หล่อนกางร่มให้เธอ และมันค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นทีละน้อย จนในที่สุด นิชาดาก็ได้รู้ตัวว่า ความประทับใจที่มีเริ่มกลายเป็นความชื่นชอบ และความชื่นชอบก็เริ่มพัฒนากลายเป็นความรัก ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ นิชาดามีความเชื่ออย่างหนึ่ง นั่นคือการพูดความรู้สึกของตัวเองออกไปในวันที่มีโอกาส ย่อมดีกว่ามานั่งเสียใจภายหลัง เมื่อได้รู้ว่าเอริกากำลังจะจบการศึกษา และเธออาจจะไม่ได้เจอหล่อนอีก การสารภาพความรู้สึกที่มีต่อรุ่นพี่คนนี้ จึงเป็นสิ่งที่เธอเลือกทำ แต่นิชาดาผิดหวัง รางวัลของการเปิดเผยความรู้สึกออกไป คือไม่ต้องเสียใจเมื่อสาย แต่นั่นไม่ได้แปลว่าจะสมหวัง ความเจ็บปวดทางด้านจิตใจ เกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องนั่งรอ ผ่านให้ร่างกายรู้สึกอ่อนแรงจนแขนขาชาหนึบ ทั้งที่คิดเอาไว้แล้วว่า ต่อให้เอริกาปฏิเสธ เธอก็ยินดียอมรับกับการตัดสินใจนั้น แต่เอาเข้าจริง สิ่งที่คิดไว้กลับทำได้ยากเย็นเหลือเกิน น้องชื่อไนท์ใช่ไหมคะ พี่ขอโทษนะที่ไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของน้องได้ แต่พี่ดีใจที่น้องมาบอกพี่นะคะ นิชาดายังจำประโยคนั้นได้ขึ้นใจ รอยยิ้มสวยของเอริกาในขณะที่เอ่ยปฏิเสธ เจือไปด้วยความใจดีเหมือนเคย แต่ความรู้สึกของนิชาดาในยามที่ได้มองรอยยิ้มนั้นเปลี่ยนไปจากเดิม ความประทับใจในตัวหล่อนและความรักที่มีให้ยังคงอยู่ เพียงแต่ความหวังที่เคยมี ตอนนี้ไม่มีแล้ว เวลาล่วงเลยไปถึง2 ปี โดยที่นิชาดาไม่เคยได้เจอ หรือได้ยินข่าวคราวของเอริกาอีก จนกระทั่งบุษยา เพื่อนสนิทของเธอมาเล่าให้ฟังว่า เอริกากำลังจะแต่งงาน ซึ่งเจ้าบ่าวเป็นวิศวกร และดูท่าว่าจะอนาคตไกล นิชาดาไม่ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานนี้ เป็นความจริงที่น่าเจ็บจี๊ดอยู่พอควร เธออยู่ห่างไกลจากสังคมของเอริกามาก จนงานแต่งของหล่อนไม่จำเป็นต้องมีเธอไปเป็นแขกให้เปลืองอาหารโต๊ะจีน ทุกอย่างชัดเจนว่า เธอควรปล่อยวางเรื่องของเอริกา และใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าได้แล้ว แต่ความรักที่อยู่ภายในใจกลับไม่ยอมลดลง สุดท้าย เธอก็แอบอวยพรในใจ ขอให้เอริกาเริ่มต้นชีวิตการแต่งงานอย่างมีความสุข เวลาผ่านไปประมาณ2 ปีครึ่ง นับจากวันแต่งงานของเอริกา นิชาดายังคงใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง บุษยาก็ไม่ค่อยเอาข่าวคราวของเอริกามาเล่าให้เธอฟังเท่าไหร่ หล่อนไม่รู้ว่าเธอแอบรักรุ่นพี่คนนี้มาตั้งแต่สมัยเรียน เพราะเธอเก็บมันเป็นความลับ จนกระทั่งเรื่องราวบางอย่างได้เกิดขึ้น และบุษยามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ จนไม่สามารถทนเก็บไว้ในใจได้ หล่อนจึงเอ่ยปากเล่าให้เธอฟัง อุบัติเหตุทางรถยนต์ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก สามีของเอริกากำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากเลิกงาน แต่เขาก็กลับไปไม่ถึง เมื่อรถยนต์ได้เสียหลักตกถนน และชนเข้ากับเสาไฟฟ้า เขาเสียชีวิตคาที่ในคืนนั้น นิชาดาคิดถึงความรู้สึกของเอริกาเป็นอย่างแรก การสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไป ทั้งที่เพิ่งเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยกันแค่2 ปีกว่าๆ ต่อให้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ก็เดาได้ไม่ยากว่ามันคงหนักหนามากทีเดียว ยิ่งเมื่อได้รู้ในภายหลังว่าเอริกากำลังตั้งท้อง ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่สามีของหล่อนทิ้งเอาไว้ให้ นิชาดาก็แทบจะกุมขมับ เธอคิดไม่ออกเลยว่าเอริกาจะใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังได้อย่างไร ขณะที่ลูกน้อยในท้องก็เติบโตขึ้นทุกวัน สุดท้าย ความลับที่เก็บงำมานานหลายปีจึงถูกสารภาพ นิชาดาบอกความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเอริกาให้บุษยารับรู้ แม้หล่อนจะรู้สึกตกใจปนโมโหนิดๆที่ถูกปิดบังมานาน แต่หล่อนก็เป็นผู้ฟังที่ดี นิชาดาในตอนนั้นอายุ 23 ย่าง 24 ปีแล้ว เธอเรียนจบและเข้าทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แม้ตำแหน่งงานจะยังอยู่ในระดับกลางๆ แต่เงินเดือนที่ได้รับก็ทำให้ฐานะความเป็นอยู่ของเธอมั่นคงพอสมควร เธอจึงอยากช่วยเหลือเอริกาบ้าง หากทำได้ นิชาดาแสดงเจตจำนงของตัวเองกับบุษยา และขอให้หล่อนช่วยหาที่อยู่ของเอริกาให้ ซึ่งบุษยาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง หล่อนหาที่อยู่ของเอริกามาได้ นิชาดาจึงรีบติดต่อไปหาเอริกาทันที แม้ไม่ได้เจอกันนานถึง4 ปีกว่าๆ แต่เอริกาก็จำเธอได้ และยังทักทายกันด้วยรอยยิ้มเหมือนเมื่อก่อน ใบหน้าสวยของเอริกาซูบผอม ความเครียดและความเศร้าเสียใจคงกัดกินหล่อนอยู่ภายใน จนดูเหมือนคนที่เหลือเพียงร่างกาย ส่วนจิตใจได้แตกสลายไปแล้ว พี่รู้ว่านายรักและหวังดีกับพี่ แต่พี่จะเห็นแก่ตัวและยอมรับความหวังดีจากนายได้ยังไง ในเมื่อหลายปีก่อน พี่เป็นคนปฏิเสธนายไปเอง เอริกาพูดเอาไว้แบบนั้น หล่อนไม่กล้าตอบรับความหวังดีที่เธอหยิบยื่นให้ ด้วยความเกรงใจและด้วยเหตุผลอีกมากมายที่หล่อนหยิบยกขึ้นมา แต่ความจริงที่ว่าหล่อนตัวคนเดียวและไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน มีเพียงญาติของฝ่ายสามีที่ติดต่อกันบ้างเป็นครั้งคราวเท่านั้น เอริกาจึงต้องยอมจำนนกับโชคชะตา และยอมรับความหวังดีจากนิชาดาในที่สุด แม้จะใช้เวลาตามตื้อกันอยู่นานก็ตาม เวลาผ่านไปนานหลายเดือน นับจากวันที่สามีของเอริกาเสียชีวิต หล่อนเริ่มคุ้นชินกับความสูญเสีย และเริ่มมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อ นิชาดาจึงสารภาพความรู้สึกที่มีต่อรุ่นพี่คนนี้ออกไปเป็นครั้งที่สอง เธอไม่ได้คาดหวังว่าเอริกาจะตอบรับ แต่เธอแค่ต้องการแสดงจุดยืนว่าเหตุผลที่เธออยู่ตรงนี้คืออะไร ซึ่งก็เป็นไปตามคาด เอริกาแค่ตอบรับความหวังดีจากเธอ แต่ไม่ได้รับรัก หล่อนบอกว่าเธอคือน้องสาวที่ดีที่สุด และรู้สึกอุ่นใจจริงๆ ที่มีเธออยู่ด้วย แถมเอริกายังบอกอีกว่า หากนิชาดาไม่รังเกียจที่จะอยู่เคียงข้างกันในฐานะน้องสาวแบบนี้ หล่อนก็อยากให้เธอย้ายมาอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้าน จะได้ไม่ต้องเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่คนเดียว นิชาดาไม่ได้ปฏิเสธ พื้นเพของเธอเป็นคนต่างจังหวัด การถูกชักชวนแบบนั้นจึงเหมือนเป็นการเยียวยาความโดดเดี่ยวที่มี เธอย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของเอริกา คอยดูแลประคบประหงมอย่างดี จนหล่อนคลอดลูกสาวออกมา เด็กหญิงอลินดา เป็นชื่อจริงที่เอริกาตั้งให้ลูกสาว ส่วนชื่อเล่นคือไอริน นิชาดาเข้าใจว่าชื่อจริงของเด็กหญิง คือชื่อที่คล้ายกับชื่อจริงของเอริกา ซึ่งเธอเองก็ชอบชื่อนั้น นิชาดาเฝ้าเลี้ยงดูเด็กหญิงอลินดามาตั้งแต่แบเบาะ เธอช่วยฟูมฟักและมอบความรักให้กับหนูน้อย ราวกับเป็นลูกแท้ๆของตัวเอง แม้จะรู้ดีว่าเด็กหญิงไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเธอ และเธอก็ไม่ใช่ครอบครัวของเอริกา แต่นิชาดาก็อดหวังไว้ลึกๆไม่ได้ว่า ในวันหนึ่ง เอริกาจะตอบรับความรู้สึกของเธอบ้าง เวลาล่วงเลยไปสักพัก เสียงโหวกเวกของเด็กที่วิ่งเล่นไล่จับกันในสนามเด็กเล่นก็เงียบหายไป เมื่อผู้ปกครองมารับกลับบ้านกันไปแล้ว ส่วนเด็กคนอื่นๆ ก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันทีละคนสองคน นิชาดานึกเสียใจอยู่บ้าง ที่ในตอนนี้เธอไม่สามารถไปเจอหน้าเด็กหญิงได้อีกแล้ว เหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเธอและเอริกาเมื่อ1 สัปดาห์ก่อน ได้สร้างรอยร้าวให้กับความสัมพันธ์ และทำให้เธอต้องย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้น นิชาดาไม่มีสิทธิ์มารับเด็กหญิงกลับบ้าน ไม่มีสิทธิ์ดูแล สอนการบ้าน ป้อนขนม หรือพาเข้านอนได้เหมือนเดิมอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เธอทำได้คือแอบมองจากตรงนี้ และหวังว่าเด็กหญิงที่เธอรักราวกับลูก จะเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็ง และสามารถดูแลคุณแม่ของเจ้าตัวได้ในสักวันหนึ่ง ไหน มายืนทำอะไรตรงนี้เหรอคะ กำลังแอบดูลูกสาวพี่อยู่เหรอ นิชาดาสะดุ้งเฮือก เมื่อเสียงหนึ่งดังขึ้นด้านหลัง เธอมัวแต่จมอยู่กับความคิดของตัวเอง จนไม่ทันได้รู้ตัวว่า มีใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาใกล้ หญิงสาวใบหน้าหวาน เจ้าของรอยยิ้มที่เจือไปด้วยความอบอุ่นและใจดี หล่อนคือคนที่เธอหลงรักมานานหลายปี รุ่นพี่ที่เป็นแม่แท้ๆของเด็กหญิงคนนั้น เอริกานั่นเอง